สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้มาปูหญ้าครับ โดยเราจะปูตรงขอบๆของร่องน้ำนะครับ อันดับแรกเราก็จะปรับพื้นที่เตรียมหน้าดินให้เรียบร้อยก่อนครับ จากนั้นเราก็จะขนทรายเข้าไปใส่ตรงที่เราต้องการปูหญ้าครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาดินชีวภาพที่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ไปหว่านทับบนทรายอีกทีหนึ่งครับ ก่อนที่จะทำการปูหญ้า วันนี้เราก็มากันทั้งหมด 5 คนนะครับ จะเห็นว่าระหว่างที่ขนดินโรยหน้าดินอยู่ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังแบกหญ้ารออยู่ไปด้วยครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วครับ ฝนก็กำลังจะมาเหมือนกัน ต้องเร่งมือช่วยกันนะครับตอนนี้ ถ้าฝนตกลงมาวันนี้ก็อาจจะไม่เสร็จครับ อาจจะต้องมาซ้ำอีกทีพรุ่งนี้ หญ้าที่ผมเอามาปูวันนี้ก็เป็นหญ้านวลน้อยนะครับ ทั้งหมด 300 ตารางเมตรครับ วันนี้ผมก็ใช้ดินถุงอยู่ที่ 50 ถุงครับ ตอนปูก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ 5 คนไม่ถึงชั่วโมงครับ หญ้า 300 ตารางเมตรก็เสร็จแล้ว ปูเสร็จก็รดน้ำแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งบดหญ้าครับ ตรงที่เป็นพื้นที่เอียงแบบนี้ผมก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบไว้ครับ กันหญ้าไหลลงมาเวลาฝนตก เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับหญ้านวลน้อย 300 ตารางเมตร ตอนนี้ก็เก็บของกลับครับ